น้ำลายไหลมากเธอกลิ่นหอมมาก ได้เวลาในการที่จะโชว์ฝีมือทำเมนูที่จะเปลืองข้าวและเปลืองผักสดมากๆนะพวกเธอเคยกินกันไหมวันนี้จะทำหลนปลาเคเอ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 ็มอย่างวันนี้ค่ะฉันไปโกโฮเซล ฉันก็ไปเจอนี่ ปลาเค็มแพ็คใหญ่อย่างนี้เลยนะไม่กี่บาทเธอ ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลพี่บอยก็ซื้อกลับมาเลยจ้ะปลาอินทรีเค็มเธอปลาเขาไม่เค็มมากอะไรใช้ประจำเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ กำหนดรสมือนะ แล้วกำหนดความอร่อยได้ นิ้วไม่เอาเนาะ ไม่เอาหล่นนิ้วเนาะ
หล่นเนี่ยต้องเก็บหรือเปล่า
น้ำมันหล่น อะไรหมดแล้วว่า ผู้ชายซับให้นะคะอุ้ยสดชื่นจังเลย ปลาอินทรีเวลาเราซื้อริมทะเลอ่ะเธอตัวหนึ่งเนี่ยห้าร้อยแปดร้อยพันหนึ่งยังมีเลยนะเล็กใหญ่อะแพงนะปลาอินทรีไม่ถูกถูกแล้วบางทีไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันแพงกลัวซื้อมาแล้วมันไม่ดีพี่บอยแนะนำนะคะตัวธนาซุปเปอร์คุ้มเนี่ย อ่ะเนี่ยถุงอย่างเงี้ยเธอซื้อมา ทำได้หลายเมนูเราจะไม่หั่นเราจะไม่สับลงไปในหลนเรานะคะเพราะว่าเพื่อจะให้ตัวเนื้อปลาเค็มเนี่ยมันนวลเนียนเข้ากับกะทิเข้ากับหมูที่เราใส่แล้วก็ texture เวลากินน่ะ ไม่ลำโอ้ยร้อนโอ้ย โอ้ยไม่ลำบากเอาแค่สุกเพื่อที่จะให้มันเริ่มมีความหอมแบบนี้นะคะทนไม่ไหวอะ เค็ม เพราะมันชื่อ ปลาเค็มพยายามดูไม่ให้มันมีก้างไงเธอเพราะว่า เราเป็นแม่ครัวที่ต้องดูแลคนกินเนาะวันนี้เบสของเราจะเป็นปลาเค็ม แต่ก็ใส่เนื้อหมูลงไปด้วยเดี๋ยวเรารอหมูสับสุกปุ๊บเราจะใส่ปลาเค็มทยอยใส่ปลาเค็มลงไปเอาละก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะทำหลนถ้าเป็นหลนเต้าเจี้ยว ความเปรี้ยวจะเกิดจากมะขามแต่ว่าวันนี้หลนพี่บอยจะใช้เบสความเปรี้ยวเป็นมะนาวตัดเลี่ยนหอมแดงนะคะหอมแดง หอมแดงกับตะไคร้เป็นผักสุกยากใส่สองอย่างลงไปก่อนใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดก็คือใหญ่บ้างเล็กบ้าง บีบมะนาวพี่บอยจะใช้มะนาวไม่เยอะเพราะว่าจริงๆแล้วหลนเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยด้วยตัวหอมตัวสมุนไพรแล้วก็นางเอกของเขาคือปลาเค็ม เป็นเมนูเปลืองข้าวและเป็นเมนูเปลืองผักย้ำนะไปซื้อปลาแบบนี้นี่คือธนาซุปเปอร์คุ้ม ปลาเค็มต้องเค็มแต่ไม่เค็มไตวาย ไม่เค็มหมอจ่ายยาแน่นอนนะคะอยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นไปพร้อมๆกันและได้ทานไปพร้อมๆกันแต่มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะแม่บอยไม่ใช่แม่ครัวทำขายเนาะ เธอทำกินเองนะคะทำตามได้เลยค่ะอร่อยตะกอน